กินบุฟเฟ่คุ้มๆ ปิ้งย่างจุกๆ เมนูใหม่เพียบ รวมมากกว่า หนึ่งร้อย เมนู ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมาก สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมป้อกับชอบกินพาชิม วันนี้นะผมจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ปิ้งย่างแบบจัดหนักจัดเต็มนะผมสายเนื้อสายซีฟู้ดคือห้ามพลาด ตอนนี้นะครับเขามีเพิ่มให้อีก สิบห้า เมนู แต่ว่าจ่ายราคาเท่าเดิม ไม่พอนะยังไม่พอนะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษของทางร้านฉลองครบรอบ สิบห้า ปีอีกด้วย
โอ้โห
ยังไม่หมดยังไม่หมดในคลิปนี้นะ เรามีแจก voucher พิเศษให้อีกด้วย อยากเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในร้านเลยครับ กับที่ร้านอากะครับผมตามผมมา ตามเข้ามาเลยครับ นี่นะครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็สั่งมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสั่งมาแบบจัดหนักจัดเต็มดูเหมือนที่เราบอกไว้ตอนต้นคลิปมาเต็มโต๊ะเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตรงฝั่งนี้ก่อนนะตรงนี้ก็จะเป็นเมนูทรัฟเฟิลนะครับเป็นเมนูใหม่นะที่เพิ่งมีเข้ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยสันคอออสเตรเลีย
โอ้ โอ้น่ากินน่ากินน่ากิน
ดูเนื้อดูลายมีมันนิดนึงแทรกนิดหน่อยเป็นสันคอนะครับ
โอ้โห
อุ้ยฟังเสียงฟังเสียงซูซ่าอากาศนะครับทุกคนเขาใช้เป็นเตาถ่านสไตล์ญี่ปุ่นนะหรือเขาเรียกว่ายากินิคุอ่ะมันก็จะหอมถ่านไงจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง เนื้อคือนุ่มแล้วคือกลิ่นเนื้อคือแบบหอมอ่ะคือถ้าใครเป็นสายเนื้อคือต้องมากินเนื้อของอากะ อีกชิ้นนึงเลยหยุดหยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้
อื้อหือ
เรามาต่อกันที่เบคอนเนื้อซอสทรัฟเฟิลนะครับทุกคน นี่อย่างเตาที่เนี่ยเขาร้อนนะครับเราใช้แค่แบบห้าวิอะลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปุ๊บพลิกแล้วก็นับอีกห้าวิแล้วขึ้นมากินเลย
มันจะพอดีเลย
ใช่มันจะสุกพอดี
โอ้พี่ป้อนี้จากแดนญี่ปุ่นเลยนะ
อะ ใช่คือไม่ใช่อ่ะพนักงานบอก เดี๋ยวอันนี้ลงด้วยชีสซอสทรัฟเฟิล
โอ้โหชี้แบบจุก
เบคอนเนื้อบวกชีสซอสทรัฟเฟิล หอมแบบขั้นสุดยอดอ่ะและที่สำคัญคือเมนูทรัฟเฟิลอ่ะสั่งได้ไม่อั้นอ่ะเอามาอีกยี่สิบเดี๋ยวมาต่อกันที่หมูสันคอหม่าล่านะครับต้องปิ้งย่างกันให้ต่อเนื่องให้สมกับสโลแกนร้านของเขาก็คือ passion for grill ลูกค้ารักลูกค้าหลง อืม อืมเผ็ดกว่าที่คิดซอสหม่าล่าเขาคือหมักมาแบบมันเข้าเข้าลงไปในเนื้อเลย ไม่แบบชาชาลิ้นนิดนึงโอเคนะอร่อยเลยต่อที่ตัวนี้นะครับเป็นคานิมิโซะหรือว่ามันปูนะแล้วก็ราดลงไปบนข้าวแบบนี้ หืมหอมมาก หืม นัวมากกินกับข้าวคือดีเลยสุดยอดนอกจากนี้ยังมีของกินเล่นมาใหม่อีกเพียบนะครับผมไข่ปลาหมึก ปลากระพง อืมท้องแซลมอน
ๆโอ้เสียงกรอบ
อ่ะผมขอมาต่อกันที่ซีฟู้ดนะครับทุกคนกุ้งแม่น้ำที่อากะนี่บอกเลยว่าเขาจัดหนักจัดเต็มสุดๆเอาลงไปก่อนเลยเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีกุ้งแม่น้ำเนยกระเทียมชีสนะทั้งสองเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่มีอยู่ในบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วนะมาแล้วคือต้องสั่งทุกครั้งครับ
โอ้
อือหือ นัวมากให้กินสามตัวรวดเลยเปล่าบรูคือบางคนมาปุ๊บบอกกุ้งแม่น้ำสองร้อย สองร้อยที่ครับแบบเนี้ยคุ้มแล้วอะแต่กินไม่กินไม่ทันนะ กินไม่ทันนะเยอะเกินโอ้ยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
โอ้โห
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ very good ก็คือหลักๆที่เนี่ยทุกคนเขามีบุฟเฟ่สามราคาคือสามห้าเก้าบวกบวกสี่เจ็ดเก้าบวกบวกแล้วก็ห้าเก้าเก้าบวกบวกแต่ว่าที่เรากินกันวันนี้ก็คือห้าเก้าเก้าบวกบวกสั่งได้ทั้งเมนูเลยร้อยกว่าเมนูอ่ะเอาไปดูนี่
โอ้โห เยอะเยอะมาก
ใช่ ซึ่งหลักๆมันก็จะมีเนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อหมูซีฟู้ดอีกเพียบเลยก็ยังมี side dish นะไม่ว่าจะเป็นสลัดของทอดซุปอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะทุกคนก็คืออะไรรู้ป่ะของหวานเนี่ยมันคืออากะ toast ครับผม maple syrup นะครับผมราดไปเลยนี่นะนี่นะไอติมบวกนี้ นึกว่าร้านขายครับเพราะของหวานอะเอาไปเปิดร้านเดี่ยวนี่ไปนั่งกินเลยอะ
ขนาดนั้นเลย
อืมหืมโคตรอร่อยอะอ่ะทุกคนแล้วมาถึงทีเด็ดสุดท้ายของที่นี่นะครับผมก็คืออากะมะนาวช็อตนี่เป็น signature ของร้านเขาเลยนะคือตบท้ายต้องต้องมีตัวนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอชนด้วยขอชนด้วย
อ่ะชน
นี่โอ้โห
ชน หมดแก้ว อ๋อ
สดชื่นอ่ะ
มาสดชื่น
เออ
คือไอตัวอากะมะนาวช็อตเนี่ยทุกคนมาสั่งได้ไม่อั้นเลยนะถ้ามากินบุฟเฟ่แบบห้าเก้าเก้าบวกบวกอ่ะซึ่งราคาเน็ตมันอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบสองบาท
อ่า
และ ตอนนี้อากะเขามีโปรโมชั่นพิเศษฉลองครบรอบสิบห้าปีด้วยนะครับผมทุกครั้งที่มากินเราจะได้คูปองส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ใช้ในครั้งถัดไป
โอ
แล้วพอเรามากินครั้งถัดไปใช่ไหมมันก็ได้อีกไปใช้ครั้งถัดไปอีก
้ งี้เราก็คุ้มกันทั้งปี
ถูกต้องมันคุ้มเป็นวงโคจรอะโปรโมชั่นนี้ถึงแค่สามสิบกันยายนหกห้าเท่านั้นนะ
อ่า
อ่าต้องรีบนะอ่ะน้องเตี้ยไปเอาไปใช้
ให้อีกแล้ว
โอเค
วันนี้ให้เลือกชอบเมนูอะไรที่สุด
อ่าเลือกยากนะแต่เราขอเลือกเป็นเบคอนเนื้อซอสทรัฟเฟิลเนื้อเขาพรีเมียมซอสเขาหอมบอกเลยว่ากินแล้วมันแบบมันรู้เลยว่ามันคุ้มมากอะตัวเนี้ยเนื้อเขาเป็นพรีเมียมจริง
อืม
และพิเศษสุดๆนะคลิปนี้ครับผมเรามีการแจก voucher อากะห้าร้อยบาท
โอ้ my god
จำนวนสิบรางวัลให้กับลูกเพจชอบกิน
โอ้โห
อ่านกติกาในแคปชั่นเลยนะครับผม
แจกด้วย
แจกจัดหนักบอกเลยแล้วก็ฝากติดตามชอบกินพาชิมไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่เมื่อหิวครับวันนี้สวัสดีครับ